ร้อน <laughs> เพราะไฟมันส่องแรงมากจริงๆ <laughs> แม่ นี่นี่ถือว่าคนแย่งซีนเลยนะเนี่ย
ครับถอดเลยแล้วกัน
อ่าได้ได้พี่เอาเลยครับ อ่า อ่าถอดกันหมด
ดีขึ้นเยอะเลยฮะ
ครับผมผมก็อยากถอดนะฮะแต่กลัวโดนพี่ทิกว่าเอาใส่ไว้ดีกว่านะครับอ่ะยังไงนะครับพี่เจ๋ง
ก็ก็อย่างแรกก็ดีใจมากครับเพราะว่าผมเองก็ตลอดที่ผ่านมาคือเราก็ร้องเพลงกลางคืนมาตลอดในผับอะไรพวกนี้ครับพอเรามาเปิดโลกคือเรามา
อืม อืม
ทำเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ที่มันมันเกินจริงนะฮะเกินเกินที่เราผมเคยคิดไว้เล่นๆคือตอนสมัยแรกๆที่
อืม
เล่นดนตรีแรกๆครับคือคนเรามันต้องมีความฝันเวลาเล่นดนตรีแรกๆคือก็อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองคือตอนนั้นมันก็เหมือนแบบมันหมดไปตั้งนานแล้วเพราะว่ามันก็เล่นกลางคืนมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้เรามันต้องรู้สึกว่าเออมันหมดไป
อืม ครับ
แล้วก็วันหนึ่งจนกระทั่งพี่พี่ Big Ass
อืม
เปิด เปิดโอกาสเปิดทางเปิดประตูให้เราลองเดินเข้ามา
อืม
เจอโลกใหม่ๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากในชีวิตครับผม
อืมนะครับและนั่นคือความรู้สึกของพี่เจ๋งนั่นเองการ
ครับ
อี พี เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือนเรียกว่าให้ทุกคนได้ tester กันก่อนได้ลิ้มลองความเป็นพี่เจ๋งในอีกแบบหนึ่งนั่นเองแต่สิ่งหนึ่งที่พวกพี่เนี่ยผ่านพ้นมาโดยตลอดนั่นคือยุคของดนตรีไทยนั่นเองผมเชื่อว่ารุ่นน้องอยู่หน้านั้นทั้งมีรุ่นน้องและรุ่นพี่ผสมกันเราจะคุ้นเคยกับยุค alternative ดนตรีหนักๆแต่ช่วงที่เราเนี่ยผ่านพ้นมาจะเป็นช่วงขาลงละผ่านมาปุ๊บก็จะ